รวบรวมสมาธิ มองที่เส้นชัยยืนหยัด 5 อันดับนะ นักกีฬาพร้อม ready ชั่วไปครับสับขึ้นไปฮะ เป็นออก้าฮะไหลขึ้นมาฮะ ชิงเข้าโค้งแรกได้ครับ แม่เติมโค้งก็เติม นี่วิ่งอย่างไวนี่ไปแข่งกับเด็กจีนได้เลยเนี่ยออก้า แล้วก็ปั๊มสวยฮะแม่สนามเขาดีราชบุรี นะฮะวิ่งอย่าง smooth แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นความ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทาง racing นะฮะทางตรงนะฮะแล้วก็ทางขึ้นเนินลงเนินต่างๆเนี่ยออก้าเขาวิ่งสวยนะฮะ
heat ที่ 2ครับผม heat ที่2เตรียมตัว
อย่างนี้เขาเรียกวิ่ง smooth แล้วก็ไหลลงมาฮะทางสไลเดอร์สีฟ้าครับ ประคับประคองมาครับปัดซ้ายปัดขวา
202 0202
ตอนนี้น้องๆก็ทำความเร็วได้นะฮะ
020 020
ยังเป็นออก้าครับ ขายาวนะฮะโตแล้ว
นะ
นี่ฮะฟาดาน
เอาเขามายังไงครับ
ทาซานของเราโอ้แล้วนั่นคือเขาสับขาฮะ ยาวๆสูงๆไหลมาต่อครับ
คุณพ่อ
สนามหอยแดง
อยู่ไหมคุณพ่ออยู่ไหม
มาครับ
โอเค0202อยู่ไหนครับมีไหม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 
คุณหนิงนะฮะบอกว่าเชียร์ออก้าแรงดีไม่มีตกนะฮะ
ไม่มีจริงเหรอ 0206
คุณหนิงนะเชียร์น้องโอบด้วย
0206
มาจริงๆให้ลงฮิตสี่
นะ
0206
เชียร์น้องเตอร์ด้วยนะตอนนี้นะฮะก็เชียร์ใครก็พิมพ์ชื่อมาเลยนะตอนนี้สำหรับในสนามนะจะมีความยาวที่650 เมตรนะ
เข้าทางนู้นสิลูกเวลา
ไกลๆตอนนี้พี่ก็ดูผ่านทาง Facebook Live อย่างเดียวเลย
0210มีไหม
ออก้าวิ่ง smooth มากเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางตรงนี่ลุกขึ้น วิ่งดีครับ
0210มีไหมครับ
balance ตัวดี อีกหนึ่งโค้งครับนี่ฮะแล้วโอ้โหดูลีลาเทคนิคครับ
02
โอ้โหดูฮะวิธีการโยกปั๊มโอ้โหเขาโน้มทั้งตัว เวลาลงแล้วเขาโน้มตัวเลยเวลาเขาจะขึ้นเนินเขาก็ชากตัวขึ้นมาฮะสวยมากเลยวิ่งดี นี่ฮะลองดูวิธีปั๊ม track ของเขาปั๊มมานี่ฮะโยกสวยครับ ตรงไหนที่เติมแรงได้ก็เติมไป
ออกก่อนครับออกมาก่อนยังไม่ถึงเวลาของลูกออกมานี่ก่อน
ใช้เด็กเต็มที่
ออกมานี่ก่อนครับออกมานี่ก่อน
เข้ามาครับอันดับที่1ฮะ นี่วิ่งดีฮะออก้าครับ201นะฮะขึ้นมาเป็นอันดับที่1นะฮะเด็กชายนิติรัตน์ปานชอง <laughs> ส่ง2นิ้วกับทางบ้านด้วยนะ กินน้ำหน่อยลูกปากซีดเลย209นะฮะเข้ามาเป็นน้องไรวินนะฮะ